ถามกรณีของที่สน.ทองหล่อครับที่ทราบว่ามีการตั้งคณะกรรมการสอบเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปนำรถที่ในพื้นที่ของมักกะสันนะครับตอนนี้ผลการสอบเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ตอนนี้ในส่วนอยู่ระหว่างที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลสั่งการให้กองบังคับการตำรวจนครบาล 5 แล้วก็สน.ทองหล่อทำการตรวจสอบข้อเท็จจริง ในขณะนี้ยังไม่ได้รายงานขึ้นมาก็จะได้เร่งรัด ให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้แถลงให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนได้รับทราบต่อไปครับ
เรากำหนดกรอบไหมครับว่าจะต้องเสร็จสิ้นภายในระยะเวลากี่วันครับในการรวบรวมข้อเท็จจริงเนี่ยครับ
ก็ในส่วนของนครบาลตอนนี้เร่งให้เร็วที่สุดแต่ว่ากองบังคับการตำรวจนครบาล 5 เนี่ย แจ้งไว้ในก็ภายใน 3 วันนะครับ
ท่านครับแต่ว่าข้อมูลล่าสุดที่ทางผู้กำกับของสน.ทองหล่อให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบอกว่าผลสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่งมาที่นครบาลแล้วอะครับ
แต่ตอนนี้ยัง อาจจะในส่วนของผมยังไม่ได้เห็นของเรื่องของการรายงานแต่อย่างไรนะครับก็ เดี๋ยวจะได้ทำการตรวจสอบว่าถ้ากรณีสอบเสร็จแล้วส่งมาแล้วเนี่ยอยู่ที่จุดใดก็จะได้มานำเรียนให้ทราบครับ
ตอนนี้จากในเบื้องต้นที่เราดูอะครับน่าจะเข้าข่ายความผิดไหมครับหรือมีมูลไหมครับ
ถ้าว่าในเรื่องของความผิดกฎหมายในเรื่องของความผิดกฎหมายก็ ไม่ได้มีในเรื่องของผิดกฎหมายอะไรนะครับ แต่ว่าในเรื่องของวินัยตรงนี้ก็จะต้องมีการตรวจสอบ ว่าในการกรณีของการไปนำดังกล่าวเนี่ยมันมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนจริงๆไหมนะครับ
จากการสอบเบื้องต้นนะครับมีมูลความผิดทางวินัยไหมครับจากที่เราสอบถามหรือดูจากพฤติการในเบื้องต้นเนี่ยฮะน่าจะเข้าข่ายความผิดทางวินัยไหมฮะ
ตรงนี้ต้องขอเรียนว่าต้องดูในเรื่องของข้อเท็จจริงที่รายงานซึ่งก็จะต้องมีการในส่วนของหน่วยงานที่ตรวจสอบก็จะมีการสอบปากคำของผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นกองบัญชาการตำรวจนครบาลต้องให้ความเป็นธรรมของทุกฝ่ายครับ
มีการเผยแพร่คลิปที่2ออกมาแล้วอะครับลักษณะค่อนข้างชัดเจนเลยว่าเป็นการนำอะครับตอนนี้ทางนครบาลได้เห็นหลักฐานตรงนี้หรือยังครับ
ก็นั่นก็เป็นถือว่าเป็นส่วนเป็นพยานหลักฐานส่วนหนึ่ง เพราะประกอบเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟังทุกฝ่ายอันนี้ก็ถือว่าเป็นพยานหลักฐานอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องมาทำการพินิจฉัย ครับ
ท่านครับการนำ ขบวนนำรถบุคคลดังกล่าวเนี่ยการกระทำของเจ้าที่ตำรวจบางท่านเนี่ย เป็นการกระทำเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งการกระทำครั้งนี้เนี่ยมันจะมีผลต่อการแต่งตั้งยกย้ายช่วงแต่งตั้งยกย้ายพอดีหรือไม่ครับเพราะว่า ตำรวจคนดังกล่าวเนี่ยอยู่ในพื้นที่นี้มาถึง5 ปีแล้วและช่วงนี้เป็นการแต่งตั้งยกย้ายเนี่ยอาจจะใช้ในเรื่องของ ความรู้ความสามารถของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพื่อสนับสนุน ให้มีการ ช่วยเหลืออยู่ต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือตำแหน่งสูงขึ้นเนี่ยในเรื่องของระบบอุปถัมภ์เนี่ย จะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหมฮะ
อันนี้ก็เป็นอำนาจของท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ในการบริหารงานด้านบุคคล แต่อย่างไรก็ตามตามหลักการแล้วนั้น ในเรื่องของทั้งความดีความชอบในเรื่องของการกระทำที่ผิดวินัยต่างๆตรงนี้มีผล ต่อการแต่งตั้งทั้งสิ้นแต่อย่างไรก็ตามอำนาจในการพิจารณาก็ ต้องขอสงวนไว้เป็นในเรื่องของท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับ
เมื่อเช้านายแพทย์ท่านหนึ่งเนี่ยจะมอบรางวัลให้กับคุณผู้หญิงที่ขับรถดังกล่าวอยู่แล้วก็ให้ความคิดเห็นส่วนตัวทำนองว่าการกระทำของบุคคล ในภาพที่ปรากฏเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่อาจขัดต่อกฎหมายนั่นหมายความว่าจะไม่ใช่แค่เรื่องวินัยอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ขออีกครั้งฮะหมายถึงว่ามอบรางวัล
มอบรางวัลให้กับ 10,000 บาทให้กับคุณผู้หญิงที่ขับรถแล้วก็บันทึกภาพนี้ได้นะครับแล้วก็ทางนายแพทย์ได้ให้ความคิดเห็นทำนองว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นของบุคคลที่ปรากฏในภาพเนี่ย เป็นพฤติกรรมที่อาจจะขัดต่อกฎหมายนั่นหมายความว่าไม่ใช่แค่เรื่องวินัยอาจจะมีเรื่องของกฎหมายในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรฮะเนื่องจากว่า เป็นการกระทำส่วนตัว
และในการตรวจสอบข้อเท็จจริงก็ต้องดูทั้งหมดครับ อะไรที่ว่าเป็นความผิดทางด้านของกฎหมายหรือไม่หรือเป็นเรื่องของวินัยอย่างไรบ้างตรงนี้ก็การตรวจสอบข้อเท็จจริงก็จะต้องครอบคลุมทั้งสองเรื่อง นะครับซึ่งตรงนั้นก็ เมื่อหน่วยงานต้นสังกัดรายงานมาประการใดตลอดจนการรวบรวมพยานหลักฐานปรากฏอย่างไรก็ในส่วนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ยืนยันว่าก็จะดำเนินการโดยเคร่งครัดครับ
ท่าน
มีการสอบถามเนี่ยตำรวจที่อยู่ใน มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับ VIP นี่หรือเปล่าครับ
ยังไงฮะ
สอบถาม ต้นนะครับ ตำรวจที่นำมามีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับ VIP คนนี้ขนาดไหนครับ
ตรงประเด็นนี้ยังไม่ทราบนะครับก็ ในส่วนของ นครบาลยังไม่ได้รับรายงานแต่ว่าก็ต้องรอผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง อันนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นข้อมูลของด้านการข่าวที่อาจจะพูดกันไปว่าสัมพันธ์ส่วนตัวมากแค่ไหนอย่างไรแต่ว่าในส่วนของผมยังไม่ได้รับทราบตรงนี้ครับ
ครับท่านครับในส่วนของการแสวงหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับจำเป็นหรือไม่ครับเพราะว่าอาจ จำเป็นต้องถึงขนาดว่าเชิญ VIP ท่านนั้นเนี่ยมาร่วมในการให้ข้อมูลในการสอบข้อเท็จจริงในส่วนนี้ด้วยนะครับท่าน
เพราะตรงนี้ในส่วนของ หน่วยที่ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงก็จะพิจารณานะครับว่าจะสอบปากคำใครบ้างแล้วก็ เพื่อให้ได้ข้อมูลได้ข้อยุติถึงแม้ว่าจะรายงานมาในส่วนของ นครบาลแล้วเพื่อให้ได้ข้อยุติก็อาจจะมีการสั่งการเพิ่มเติมหรืออย่างไรประการใดตรงนี้ก็สามารถดำเนินการได้ครับ
ครับจำเป็นต้องมีการไปตรวจสอบการแต่งตั้งโยกย้ายของตำรวจนายนี้ด้วยไหมครับว่ามันมีความผิดปกติหรือว่าขาดคุณสมบัติหรือไม่ครับแล้วก็เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยครับ
ก็ในเรื่องของการแต่งตั้งในเรื่องของการแต่งตั้งก็คงเป็นมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาแล้วซึ่ง ในส่วนของท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็คงดำเนินการไปที่ผมเรียนว่าในเรื่องของความดีความชอบในเรื่องของวินัยต่างๆก็จะมาประกอบในเรื่องของการแต่งตั้ง อย่างไรก็ตามครับในเรื่องของกรณีนี้มันก็ยังไม่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการทำผิดแต่ว่ายังไม่ได้ข้อยุติว่าเป็นความผิดกฎหมายเป็นความผิดวินัย อย่างไรบ้างซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องของอำนาจของท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจะเป็นพิจารณา ว่ามีส่วนในเพื่อกระทบกับในการปฏิบัติหน้าที่อย่างไรหรือไม่ตรงนี้ผมขอไม่ก้าวล่วงในเรื่องของอำนาจของท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
อันนี้หมายถึงในกรณีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนตรงนี้เนี่ยครับต้องมีการนำข้อมูลการแต่งตั้งโยกย้ายตรงนี้เนี่ยครับมาพิจารณาในคณะกรรมการสอบสวนกรณีนี้ด้วยไหมครับ
ก็ คงต้องพิจารณาว่ามันเกี่ยวข้องกับในเรื่องคดีนี้หรือ ในประเด็นของการกระทำความผิดนี้หรือเปล่ามีความจำเป็นไหม ที่จะต้องนำมาประกอบในการพิจารณาของ จะผิดหรือไม่ผิดในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ
ฮัลโหลในมุมมองของท่านโฆษกนะครับ ผ่านมาแล้ว2วันคลิปออกมาประมาณถึง2คลิปแล้วเนี่ยในมุมมองส่วนตัวของท่านในฐานะที่ท่านดูการจราจร การดูแลผู้ใต้บัญชาในเรื่องของการจราจรเนี่ย มุมมองของท่านว่าการกระทำของบุคคลดังกล่าวในภาพเนี่ยเป็นความดีความชอบหรือเปล่าครับ
ในเรื่องในประเด็นแรกที่ในเรื่องของการจัดระบบการจราจรในมุมมองที่สามารถมองเรื่องของการบริหารจัดการจราจรเนี่ย การจัดการจราจรกรณีของสน.มักกะสัน สน.มักกะสันเนี่ยการบริหารจัดการจราจรก็ถือว่าตรงนี้ เป็นเรื่องที่เราจัดระบบของการจราจรในเรื่องของวันเวย์ตามปกติ เพียงแต่ว่าตรงนี้เจ้าที่เองเนี่ยก็อาจจะผิดพลาดในเรื่องของการตั้งเครื่องหมายป้ายตรงนี้เราแม้ในดูแลด้านการจราจร เราก็น้อมรับ ความผิดพลาดบกพร่องตรงนี้แล้วก็จะพยายามแก้ไขเพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อันนี้ในเรื่องของการจัดระบบการจราจร ในเรื่อง ประการต่อมาในเรื่องของ รถนำนะครับในการนำแก้ไขปัญหาตรงนี้ต้องเรียนว่า เราก็ต้องเมื่อมี เรื่องเกิดขึ้นก็ต้องพิจารณาประการแรกในเรื่องของตามระเบียบข้อกฎหมาย ที่ ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับซึ่งในเรื่องของระเบียบในเรื่องของบุคคลสำคัญต่างๆอันนี้มันก็ มีกำหนดไว้โดยชัดเจนอยู่แล้วซึ่งกรณีดังกล่าวก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าไม่ใช่บุคคลสำคัญตามไอ้ระเบียบที่ปฏิบัติมา แต่อย่างไรก็ตามกรณีที่ไม่ได้เป็นกรณีของระเบียบก็ได้เรียนให้ทราบแล้วตามกฎหมายที่ว่ากรณีของเหตุจำเป็นฉุกเฉินกรณีของเรื่องอุบัติเหตุกรณีของเรื่อง ในส่วนของการแก้ไขปัญหาการจราจรตรงนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถที่จะปฏิบัติได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เรียนยืนยันว่า เราดำเนินการปฏิบัติมาหลายเคสที่จำเป็นเรื่องด่วนส่วนใหญ่จะเป็นด้านการแพทย์ ที่ เรียนว่าการนำหัวใจการนำอวัยวะต่างๆไปเปลี่ยนซึ่งต้องแข่งกับเวลามากเพราะฉะนั้นบางครั้งเราก็จะมีอย่างเงี้ยที่ขอทางนั่นอะไรเพื่อที่ให้อวัยวะนั้นทันเวลา หรือแม้กระทั่งผู้เจ็บป่วย ซึ่งเสี้ยวเวลาของนาทีในการที่นำส่งโรงพยาบาลเนี่ยค่อนข้างที่จะ ฉุกเฉินเพราะฉะนั้นการปฏิบัติในนี้หรือแม้กระทั่งการเข้าไปแก้ไขกรณีรถเกิดอุบัติเหตุ เพื่อ ถ้าเกิดช้าไปรถก็ติดมากมายตรงนี้เราปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วเพียงแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้รับมีการร้องเรียนหรือเกิดปัญหาอย่างเช่นเคสนี้ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามในฐานะที่ผมก็คงดูแลในส่วนของงานจราจรส่วนหนึ่ง เช่นเดียวกันครับถ้าอะไรที่มันเป็นความผิดในส่วนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลเราก็ยืนยันว่าเรา ก็จะต้องปฏิบัติ เพื่อให้ เป็นไปตามกฎหมายแม้แต่จะเป็นส่วนของเจ้าที่ตำรวจเองก็ตามแต่อย่างไรก็ตาม การดำเนินการใดๆต้องให้เกิดความยุติธรรมของทุกฝ่ายเพราะฉะนั้นเราจึงต้องให้มีการตรวจสอบการรายงานข้อเท็จจริงอะไรขึ้นมาเพื่อพิจารณาให้รอบคอบครับ เพราะ เราจะไม่แม้เราจะให้ความเป็นธรรมให้กับสังคมเนี่ย โดยที่เราจะเร่งรัดและก็สรุปตัดสินใจไปตรงนั้นก็อาจจะเกิดความผิดพลาดได้ ก็เลยต้องรอเวลาเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานให้ครอบคลุมทุกฝ่าย เพื่อที่จะการตัดสินใจนั้นเนี่ยก็จะได้มีความถูกต้องและเป็นธรรมมากที่สุด ครับ
ท่านครับผมขออนุญาตสอบถามนิดนึงว่า ในแม้ว่าท่านจะไม่รับรายงานเป็นเอกสารจากทางสน.ทองหล่อครับ จากการซักถามหรือสอบถามเบื้องต้น คุณตำรวจระดับนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรระดับพันตำรวจตรีเนี่ยมีเหตุผลความจำเป็นใดครับที่ถึงต้องไปนำรถเบนซ์คันดังกล่าวฮะ
หมายถึง
ตำรวจมีเหตุผลความจำเป็นใดครับที่ต้องไปนำรถเบนซ์คันดังกล่าวฮะ นายตำรวจระดับพันตำรวจตรีท่านนี้ครับ
ตรงนี้ก็อยู่ในเรื่องของ ข้อเท็จจริงจากการตรวจสอบขณะนี้ก็อยู่ระหว่างของการดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงตรงนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ เราจะต้องทำการตรวจสอบครับ
ท่านครับตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่ารถมันเริ่มมาเต็มที่มากขึ้นแล้วอะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็กรณีของมักกะสันก็มีลักษณะความขัดแย้งอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับเป็นไปได้ไหมฮะว่าการจัดการจราจรในกรณีพิเศษในแต่ละพื้นที่เนี่ยครับจะเริ่มกลับมาเปิดเต็มพื้นที่เหมือนเดิมหรือกลับมาปฏิบัติเหมือนเดิมในทุกพื้นที่ครับเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งลักษณะแบบนี้ขึ้นอีกครับ
ครับใช่ครับก็จริงๆก่อนที่จะทำการเปิดประเทศก่อนวันที่1พฤศจิกายนเราได้มีการประชุมกำชับ การปฏิบัติในส่วนของทุกพื้นที่แล้วเพื่อเตรียมการรองรับสภาพการจราจรที่ คิดว่าน่าจะเป็นปัจจุบันและเกือบ 100% เหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะนั้นได้สั่งการไปแล้วให้ทุกฝ่ายเนี่ยเตรียมทั้งด้าน วัสดุอุปกรณ์เครื่องไม้อะไรต่างๆในการบริหารจัดการจราจร แล้วก็การคืนพื้นผิวการจราจรต่างๆซึ่งก็ได้มีการดำเนินการไปแล้วแต่ก็ยังมีเหตุการณ์ของ ที่สน.มักกะสันที่เกิดขึ้นเนี่ย เมื่อวานก็เลยได้มีการประชุมกำชับย้ำเตือนให้ทุกฝ่ายเข้าไปตรวจสอบอย่าให้เกิดการผิดพลาดอย่างเช่นที่กรณีที่เหตุที่เกิดขึ้นครับตรงนี้เราก็น้อมรับครับว่า มีส่วนไหนที่ บกพร่องแล้วก็ยังไม่เรียบร้อย เราก็จะพยายามแก้ไข เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดครับ
เรื่องมาตรการการจัดการจราจรแบบพิเศษในแต่ละพื้นที่อะครับคือตรงนี้จะเริ่มเมื่อไหร่ครับสัปดาห์หน้าเลยไหมฮะหรือว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงไปฮะ
จริงๆมีหลายพื้นที่ก็เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วที่จัดเป็น เดินรถทางเดียวอย่างเช่นของ คู่ขนานลอยฟ้า บนทางด่วนเราก็ มีการจัดเดินรถทางเดียวมาเรียบร้อยแล้วครับ นะครับเพียงแต่ว่า ตรงนี้ เราก็ให้ อำนาจการตัดสินใจในการบริหารจัดการจราจรในระดับพื้นที่ เนื่องจากว่าถึงแม้ว่าบางจุด ที่เคยจัดเป็นวันเวย์แต่ว่าสภาพการจราจรเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบมากบางทีเราตรงนั้นเราก็ให้เจ้าพนักงานจราจรในระดับพื้นที่เขาทำการตัดสินใจ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของจราจรที่เป็นปัจจุบันมากที่สุดครับ